สวัสดีครับ ตอนนี้เราไปทางผ่านนู่นไม่ได้นะครับ เราก็จะเข้าทางน้ำหนาว เส้นทางนั้นเราไปไม่ได้ครับ เข้าไปได้ไหมนะเขาจอดอยู่นะ <laughs> ทำไมทางนี้ก็ นั่นกันหมดจะไปได้ไหมครับนี่ เราจะขึ้นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวไม่ได้ เราก็จะไปทางนี้ ขึ้นตัวอำเภอน้ำหนาว ทางนี้ก็ไม่ใช่ไปได้ไหม นี่เขาก็จอดนี่ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ เอา ขึ้นอำเภอน้ำหนาว ที่จริงน่าจะมีเจ้าหน้าที่ดักทั้งสองฝั่งเลยเนาะส่งข่าว เพราะว่าถ้าเกิดไปนู่นก็ ลมเก่า 117 กิโล น้ำหนาว 20เข้านี้แหละ ถามชาวบ้านเขาดีไหมว่าทางนี้ไปได้ไหม
จอดสาม
นี่รถเขาจอดเนี่ยส่องน้ำโอ้โหน้ำเยอะเลย
อ๋อ
โอ้
เข้าใจละ
โอ้น้ำเต็ม
นี่น้ำเยอะเลยส่องข้างบนนู่นน้ำ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นแล้วเรามาถ่าย
โอ้
นี่ นู่นน้ำเยอะเลย อันนี้ห้วยอะไรเนี่ยห้วยสนามทรายครับ ชื่อห้วยสนามทรายนะครับ ห้วยสนามทรายนะครับ น้ำ เยอะมากครับ เดี๋ยวจะไปจอดตรงนี้ เดี๋ยวจะไปถามเขาก่อน